สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์สำหรับวัดคุณภาพของแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์ DC นะครับตัวนี้นะครับก็จะสามารถวัดคุณภาพของแบตเตอรี่ที่ 12 โวลต์เท่านั้นนะครับ ห้ามเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ที่มีความจุ 24 โวลต์นะครับผมซึ่งมันจะทำให้ตัวเครื่องนี้มันจะพังทันทีนะครับผมตัวนี้ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าตัวนี้มีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็สามารถที่จะวัด ค่าการสตาร์ทหรือค่า CCA ได้นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือวัดแรงดันแบตเตอรี่นะครับโวลต์นะครับ DC นะครับ แล้วอย่างที่3นะครับก็คือวัดค่าความต้านทานภายในนะครับ หรือ IR นะครับเรียกย่อๆนะครับผม แล้วก็อย่างที่4นะครับวัดพลังงานภายในแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่5เช็คประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ได้นะครับ ว่าอยู่ในระดับไหนก็จะมี good แล้วก็มี good นะครับแล้วก็ fail นะครับคือไม่สามารถใช้งานได้แต่ถ้าคุณคำว่า good เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างที่5นะครับก็คือสถานะของแบตเตอรี่นะครับผม ครับผมทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับ คุณภาพที่จะพอใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ ทีนี้นะครับก็ทำการนะครับ เอาสายขั้วบวกนะครับ เสียบเข้ากับขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ สายขั้วลบก็เสียบกับขั้วบวกของขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราก็ลองดูของตัวนี้นะครับในการเปิดนะครับ เราก็จะต้อง ทราบว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มี กี่แอมป์นะครับผมก็คือแบตเตอรี่นี้จะเป็น 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ เราก็ตั้งค่าไว้ที่ 12 แอมป์นะครับ นี่นะครับสามารถที่จะกดเลือกได้นะครับ บางลูกอาจจะเป็น 12 โวลต์นะครับ 20 แอมป์หรือ 21 แอมป์นะครับ อันนี้เราก็ต้องทำตั้งตาม ค่าที่เป็นของแบตเตอรี่ลูกๆนั้นนะครับผม ทีนี้เราก็เมื่อจัดการเซตค่าแอมป์เรียบร้อยนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้เรื่องมานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพที่ดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่าคำว่า good อยู่นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูค่า IR นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับโอห์มครับมิลลิโอห์มนะครับตัวเล็กๆที่ 15.27 ตัวนี้ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ แล้วก็ มีโวลต์นะครับ10ที่ 13 โวลต์ DC นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่สามารถที่จะนำไปใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วทีนี้มาดูแบตเตอรี่อีกลูกนึงนะครับ ว่าคุณภาพยังไงนะครับ ทีนี้พอเราตั้งแอมป์ไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้ครับว่า 12 แอมป์แล้วนะครับ เราก็แค่กดโอเคนะครับ เสียบให้มันขึ้นก่อนนะครับผมบางลูกถ้าไม่มีไฟนี้เราต้องให้มีไฟก่อนนะครับ หรืออาจจะเป็นแบตเตอรี่ที่เสียแล้วนะครับ ไม่มีไฟ ตัวนี้นะครับเห็นว่าเป็นเขียนว่า fail เห็นไหมครับ ก็ค่า CCA นี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมครับ และนี่มิลลิโอห์มนะครับคร่าวๆนะครับก็ประมาณ 2,177 มิลลิโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็คือ ก็อาจจะต้องดำเนินการขายทิ้งนะครับผมนี่คือลูกที่เสียแล้วนะครับผม